มาครับช่างแพ็กจะพาสี่ล้อคู่ใจ ลงไปนู่นไปหารถคีบอ้อยนั่นนะครับยางรั่ว มาไปกันเลยครับ ตัดล่องอ้อยไปเลย ว้าย ดีล่องอ้อยไม่สูงนะครับไปได้ถ้าสูงไปไม่ได้เนี่ย รถมันขับยากครับขออนุญาตขับรถก่อนครับไม่ไหวแล้ว ลงมาถึงแล้วครับมาดูสภาพ แบนครับผมแบนแบน นี่คืออาการ ล็อกลมไม่อยู่นะครับ <laughs> ช่างจะมาทำการล็อกลมให้ ดูแผลครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับ ยางนอก แตก ขอบขาดครับ